มาแล้วมาแล้ว แรงไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ ขอใช้คำว่า หมวกหันษาก็แล้วกัน เออพอจะไม่ออกก็ไม่ออกเลยเนาะ เป็นไงทุกคน เรามาทดสอบเขาเรียกว่าอะไร หมวกสโมกกี้นะ เดี๋ยวเราจะทดสอบสัก10 นาที สักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวดูนะ คืออะไรเนี่ย ทุกๆการอัปเกรดเพิ่มการโจมตีทางเวท 1% อ๋อ ไม่ทำการโจมตีกายภาพมีโอกาสที่จะเปลี่ยนร่างเป็นสโมกกี้ เป็นเวลา 5 วินาทีไม่เปลี่ยนร่างเป็นสโมกกี้ ถ้าอัปเกรดเยอะมันก็มีโอกาสออกเยอะเลยดิ อย่างโหดอ่ะ แต่เรามาลองกันดีกว่าป่ะ จะได้รู้ว่ามันสโมกกี้มันหน้าตามันฟินมากเลยนะ หน้าตามันฟินมากเลยอะไปลองกันดีกว่าไป ยาหมดพอดี 190 ใส่ของเกรียนๆนี่แหละไป เป็นยังไง ไป มาแล้ว มาแล้ว แรงไหมเนี่ย เฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เอาว่า มันไปเลยละ54 ตอนนี้ 54 ก็ต้องเป็น มันจะออกยาก ก็ออกได้เรื่อยๆนะเนี่ย ดูดิ ดูดิ ได้อยู่นะ ทุกคนคิดว่าไง 1,900 นะ ถ้าบวก8อย่างโหดครับ เออจริง นี่ขนาดไม่บวก8นะ ได้อยู่นะ นี่อินเราแค่13อ่ะ ดูดิ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดของเกรียนๆให้เขาดูก่อน เราตั้งค่าไออันนี้ยังไงนะ เราตั้งค่าเห็น damage ยังไงนะ ข้อความต่อสู้ใช่ไหม เออ โอเค ไป ต่อ ตีเรื่อยๆนะ หมวกสโมกกี้นะ เฮ้ย มันก็มีโอกาสออกได้แบบเรื่อยๆอยู่นะเนี่ย ดูดิ ติดบ่อยอยู่นะ ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่นะเนี่ย เอา เออเนี่ย ตีตัวหนึ่งก็ออกอยู่นะเนี่ย แต่มันเพลินนะ แต่ไม่รู้ว่า damage เวทเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมรอดูก่อน ผมต้องกดแบบนี้ เวลาเราเห็น damage เวทมันจะได้เห็นแตกต่างไง53อ่ะ damage เวท53นะ ผมขอ AB เขาก่อน <laughs> โยนไปหมดแล้วอ่ะ เออนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวเราไปขอคนข้างหน้า53อ่ะ damage เวทอ่ะ สโมกกี้นี่มันร่างทรงเสกชัดๆ ใช่ครับ ถ้าอาชีพเสกมานี่คือฟินเลยนะ นี่คืออะไรโลน ปิดท่านี้ก่อน เปลืองมานาว่ะ เดี๋ยวผมไปไล่ขอ AB เขาก่อน ดูดิ ถามว่ามันไหมมันก็สนุกนะ ได้อยู่ ดูดิ หมวกเมฆยิ่งเถื่อน หรอ หมวกเมฆกันเหรอ คิมอยากได้หมวกเมฆอ่ะ คิมไปจัดมาหน่อยดิ <laughs> แล้วผมจะมาทำคลิปนะ แต่ถามว่ามันมีโอกาสติดบ่อยไหม มันก็มีโอกาสติดบ่อยนะ อันนี้คือ Attack Speed 190 นะ ถ้าเราแบบมาใช้ขวานธรรมดาเหรอ อันนี้เราลองใช้ของธรรมดานะ เนี่ย อันนี้คือ 187 นะ ถ้าเราใช้ขวาน two hand นะ มันจะเป็นยังไงนะ โอ้ เอาง่ายๆเลยคือ Attack Speed 187 หรือ 190 อ่ะ คือเวลามันตีมันมีโอกาสติดเหมือนกันใช่ไหม แต่ถ้ามันเปลี่ยนร่างเป็นสโมกกี้ปุ๊บ คือเวทมันจะลงรัวๆเลย มันจะไม่นับ Attack Speed เลยอะสังเกตดีๆนะ แต่เนี้ยแม่งไม่ติดละ ไม่ติดละ แบบเนี้ยไม่ติดละ นี่เห็นไหม เวทมันจะลงรัวๆ โดยที่ว่ามันไม่สนใจค่าความเร็วของเราเลยนะ ถ้ามันติดไปแล้วอ่ะ ดูดิ ดูดิ ได้อยู่ ได้อยู่ เห็นไหม มันไม่ได้สนใจ Attack Speed เราเลยนะ คือมันจะลงก็ลงเลยอ่ะ เออ มันมากเลย มันเยี่ยมไปเลยล่ะ เสียงตาแชงตั้งมานะมันเยี่ยมไปเลยล่ะ เฮ้ย ถ้าได้ปากซีดีมานะ ถ้าได้ปากซีดีมาอีกมันจะเป็นยังไงเนาะ แต่ damage มันไม่แรงนะ แต่มันเรื่อยๆอ่ะ อุ้ยแปลงร่างผิดอ่ะ แต่เราใช้อันนี้ดีกว่า มันจะได้เห็นความแตกต่าง นี่ มาแล้ว มาแล้ว อือหือ หมวกเมฆแพงไปไม่ไหวครับ พอไม่ติดก็ไม่ติดเลยนะครับ <laughs> ดูดิ ขอ AB เขาหน่อยดิ ABT <laughs> ขอเขาไปเรื่อยนะจังหวะนี้นะ ถามว่ามัน พอจะไม่ติดหรอ ผมว่าถ้าจะให้มันแสดงผลจริงๆนะ มันต้องตีกับ monster ที่เลือดเยอะๆมันถึงจะมัน ถ้าเราไปตีกับ monster ที่แบบสักพักมันตายอ่ะ มันไม่คุ้มอ่ะ พอเราแปลงร่างปุ๊บใช่ไหม มันก็ตายไปละ ถ้าจะเอาสนุกคือต้องตีกับ monster ที่มีเลือดเยอะๆ อย่าง golem ใช่ไหม อะไรอ่ะ เท่ใช่ไหมคิม ที่ไหนอีกอ่ะ ถ้าเราไปเก็บไฮออกอ่ะ ตีพักๆไฮออกก็ตายแล้วอ่ะ มันไม่สะใจนะ ถ้าจะเอาความสะใจมันต้องตีกับ monster ที่แบบเลือดเยอะๆอ่ะ เอา ขอใช้คำว่า หมวกหันษาก็แล้วกัน เดี๋ยว ขอลองอีกแป๊บนะ ขอให้มันครบ10นาที จะได้ตัดเป็นคลิป10นาทีเลย มัน <laughs> มันนะ แต่ก็อย่างว่าต้องตีกับ monster เยอะๆนะถึงจะออกสะใจ เออไปอารามเนาะอารามก็ได้อยู่นะเนี่ย แต่ถ้าโดนลุมก็ลำบากอยู่นะ กว่าจะแปลงร่างฆ่าได้เนี่ย ถ้าตีกับ monster ที่แบบเลือดน้อยๆมันก็ ตายก่อนอยู่ดีแหละ คิดว่าไงทุกคน คิดว่าไงกัน เออพอจะไม่ออกก็ไม่ออกเลยเนาะ <laughs> พอจะไม่ออกก็ไม่ออกจริงอ่ะ พอจะไม่ออกก็ไม่ออกเลยแฮะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ยังไงอ่ะ ตันอีกเออ เอา หายสโมกกี้หายจังหวะนี้ เออมาละมาละ <laughs> เฮ้ย แต่มันก็สนุกถามว่าสนุกไหมสนุกนะเล่นสนุกอ่ะ อืม ถ้าเอาง่ายๆคือถ้าเสกอ่ะมันเหมาะสำหรับเสกจริงๆนั่นแหละ ถ้าจะให้อาชีพ แบบนี้มาใช้มันก็นะ <laughs> ไม่มีอินอ่ะ โอเค พอละไป